Every squad needs some heavy muscle, whether it's a renegade who marches to his own mean beat or a quiet giant who speaks with his fists. This is how Ajax and Snow became warriors.
This is the final part of your initiation.
โอ้โหรับ น้อง
You survive the pen, you earn yourself a vest.
โอ้โห
This is gonna be too easy.
เป็นการรับน้องเหรอ เอ้ย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเหี้ยเนี่ย เออ รับน้องก็ได้เลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย เวียง อะไรเราอย่าเกะกะ เฮ้ย อย่า เฮ้ย จับ พลิกแม่งเลย เออ เออ อย่า เกะกะโว้ยเฮ้ย เออ เออ โอ้ย เออเข้ามาดิ เอออย่าเกะกะ เออ ไอ้หนูเข้ามา ไอ้ มันทำไมวะมันทำไมวะ เออมันทำไมวะ เออแล้วมันทำไมวะ มันทำไมวะฮะ ยังไงสิยังไงสิ ยังไงสิเอาสิ มาสิล่ะมาสิล่ะแมนมาดิล่ะโอ้ย เออ โอ้ย โอ้ย สวน เอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว โอ้ย เออ เยอะแค่ไหนกันล่ะโอ้ย เออโอ้ยอย่า โอ้ย เยอะเหรอโอ้ย เข้ามาโอ้ย เดินใส่ โอ้ย อย่า เออ เกะกะโว้ย เออ เออโดดสวนแม่งไปเลยเอาเฮ้ย เอาละหยุดโพเลีย หยุดได้แล้ว มันไหมล่ะพวกมึงอ่ะกูโคตรมันเลย เฮ้ได้เสื้อแล้ว
You guys are definitely warrior material.
พวกมึงเก่งมากแล้วมึงก็เป็น หนึ่งใน The Warrior แล้วเอาละเพื่อน
We're going to a party later on. You guys should come along.
เราคือพวกเดียวกัน
Yeah.
เออ
You know, we'll catch up with you.
กูรู้แล้วมึงให้ เสื้อกูแล้วกูรู้แล้ว
I have some girls I have to shake off first.
เอาละไปแล้วจะทำอะไรก็ทำ
Hey, man,
เฮ้ยเพื่อน
come with me down to Rosie's stand.
ไปดีกว่าเราไปหาอะไร ทำให้มันสนุก
She's hanging out. She's gonna give us a little action.
แล้วก็ไปปาร์ตี้ไปแดก
Destroyer's turf?
ทำอะไรทุกอย่าง
We're warriors now.
แบบพี่ Warrior ทำ ไม่เกี่ยว
Fuck it.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Yeah,
ได้ไป
I could use a little ass.
ทำในเรื่องของเราดีกว่าไอ้ตูด
You said there'd be two girls.
มึงคิดจริงอยู่ว่ามึงจะมาทำอะไรนี้
Relax.
ใจเย็น
Hey.
สวัสดีครับ
Hey, Ajax.
เฮ้ยว่าไงเอแจ็ค
So you a warrior now, huh?
วันนี้อ้าวเป็น warrior แล้วเหรอใช่แล้วเนี่ยแหละ
Yeah. Yeah.
ใช่
'Cause, you know, you're on destroyer turf, and they don't like you guys much around here.
รู้เลย ไหม มากับเพื่อนแล้วก็นายดู
The destroyers are a bunch of wimps.
ไม่เราจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น เพื่อน
We can take care of ourselves.
อุ้ยโทษที
What's going on tonight? Oh!
โอ้ย
Oh my God!
พูดอยู่ก็โดนปลาอะไรที่ไม่รู้ใส่หัว
You dumb fuck should know better.
อ้าวไอ้พวกนี้
Wearing your colors on destroyer turf.
จะไปยึดที่คืนเห รอ ไอ้เมามาด้วยเว้ย
Wake up! Wake up! Hey guys, wake up!
เฮ้ยลุกเร็วลุกเร็ว เพื่อนลุกเร็ว
Those destroyers hit you hard.
โอ้พวกมึงโดนยึด เสื้อไป แล้ว
Come on, get up.
ลุกเร็วไอ้เวน ลุก โดนเอาเสื้อไปเว้ย อย่าบอกว่าต้องไปตบเสื้อคืน
Come on, Snow. We gotta find our fucking colors.
มาเถอะ เราต้องไปเอาเสื้อเราคืน
Those destroyers are gonna pay.
ไอ้เวรพวกนี้แม่งเอาเสื้อเราไป
What the fuck?
เฮ้ยไอ้พวกเชี่ยนี่เนอะ
Look at these
Look a little
มึงดูดิ
sissies!
out of breath to me, huh?
แม่งเปลือยตัว มาเลยไม่มีอะไร
Maybe they was making out.
ทั้งนั้นเสื้อแม่งก็โดนขโมย
I think this clown's looking to start something.
พูดอย่างนี้มึงก็สวยดิวะไอ้หนู มาดิไปเอา ปะล่ะมึงอะเอาปะล่ะ โอ้ย
Something for you.
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มึนเหรอ มึนเหรอมึนเหรอก็โดนนะมันทำมึนก็โดน
Man, you're fucking...
มันทำไมล่ะมึงอะฮะ เมื่อกี้เป็นหัวโจกกันไม่ใช่เหรอลุกขึ้นมา จับมันด้วย เอาลุกมา เอาขันมา เคาะสักทีดิวะนั่นแหละหลับไปเวน หลับไหมดี ไปต่อ เราต้องไปเอาเสื้อเราคืน เย้ย
I can't find anything. Shit, man, I got other...
อยู่ร้านเหรอเฮ้ย
Hey, that's the prick that took our colors.
มึงดูดิ พวกแม่งตื่นแล้วเว้ยเอาเสื้อคืนด้วย เฮ้ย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 ส่งเสื้อมาให้กูไปไหนไปไหนเฮ้ย
How am I supposed to beat you if you keep moving?
ไปไหนไอ้แว่น ไปไหนไอ้แว่น มานี่
What's up? I'll get you.
เดี๋ยว
I ain't fucking scared.
มึงมานี่ไอ้แว่นเดี๋ยวคนอื่นไม่เกี่ยว
I'm not scared.
อย่าเกะกะ
I ain't paying protection this
You'll be sorry you ever met me,
เออ
that
asshole.
กูจะไอ้แว่นไอ้แว่นมานี่ไอ้แว่นแว่นลุก เดี๋ยวมึงใคร ไอ้แว่น เกะกะเว้ยไปไกลดิ
Oh, yeah!
อยู่ไหน เอาไม่เกี่ยว เอา หลบดิหลบดิเพื่อน
You fucked with the wrong warrior. I like it!
เอาไม้ไหลแว่นนี่ลุกเอา
The Destroyers flexed on two warrior recruits.
A few moments later.
Fucking wimp.
กูถามหน่อยดิ มึงเอาเสื้อกูไว้ไหน
Where's my vest, dirtbag?
เสื้อกูไว้ไหนเอาเสื้อกูมาไอ้แว่น
What vest?
เสื้อกูอะเสื้อกูอยากได้เสื้อเอาเสื้อกูคืนมา
Let me or LC must have it, man. I don't know where LC is, but let me down in Shantytown.
โอเค ได้เสื้อกูก็ ดี
Wimp.
เฮ้ยไปไหนเล่า เวน แม่งเอ้ยหนีไปแล้วไอ้เวนไปเถอะเพื่อน
Follow my lead.
ไปเอาเสื้อเราคืนกัน อยากได้วะ ไม่ได้ เอาวิ่งออกไปดิ ทางนี้
Let's go find Lemmy. I want my damn vest.
ไปเพื่อน เราต้องไปเอาเสื้อคืน แต่ก่อนอื่น เอาไอ้พวกนี้ไปด้วยก่อน
You to give me some of your cash and quit.
หื ลุกดิลุกดิ
I'm gonna break you.
ทำไมทำไม หื โอ๊ยเดี๋ยว พลิกเหรอพลิกเหรอพลิก กูเหรอ
You're gonna get your head split, pal.
โอ้ยทำไมล่ะ ขอ บนมือมึงได้ไหมอ่ะ
You fucked with the wrong warrior.
อยากได้ ของบนมือมึงอ่ะนั่นแหละแจ๋วเอามา
See you shitheads!
เฮ้ยพวกมึงอ่ะโดดรวบ
Hand some cash so I
เสื้อมเท่นี่หว่าเพื่อน ถือทำไมอะขวดอะฮะถือทำไมมันไม่ดีไม่ใช่ของดีหรือเปล่า ไอ้อีก นึงหลับไปซะมึงอ่ะหลับแบบยาวๆโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำไมทำไม ทำไม เอาลงแล้ว มึง มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ เฮ้ย จ้าคานไปไหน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 ไอ้เวน โอ้โหมีให้พ่นสเปรย์ด้วยเว้ยแต่เราไม่มีสเปรย์ ช่างแม่ง
Hey, you, put some money in these damn. Hello there, boys.
เฮ้ยโอ้โห
<laughs> You look like you.
อยากได้อะแต่ไม่มีตังค์ ขอเพิ่มเลือดหน่อยได้ไหมอะ อยากได้แต่ไม่มีตังค์อะอยากได้เลือดไม่มีตังค์ขอหน่อยโอเคขอบคุณครับ แจ๋วเพิ่มเลือดมา ไปทางไหนต่อวะเอางี้ปะ อ้าว แม่งยืนกันอยู่ตรงนี้เว้ย เฮ้ยเพื่อน เอาของไป นี่เอาไปเอาไป กูเล่นนี้เอง เอางี้นะ เอางี้แหละแล้วก็โดดรวบแม่งเลยใครเกะกะกูใส่หมดในถนหลอกลูกใคร มันมาดิวะมันจะไงสิมันยังไงสิ ไงอีกอะ ลุกดิ ลุกดิ
Wreck your face!
ลุกดิไหน คุยกับกูดิอ้าว ยังไม่ทันได้คุยเลย เย็บ ไหน ขอรีข้อมูลหน่อยมีอะไรบ้างไหมไม่มีเหรอรีไม่มีก็ล่วงไปพวกมึงอะ ไหน ลุกดิมีอะไรให้กูไหม มีอะไรอีกไหมเสื้อกูอยู่ไหน อ้าวนอนแห้งแล้วไอเวน เฮ้ยมึงอะเกะกะวะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เกะกะวะ หวดแม่งเลย โอ๊ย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  หวดแม่งเลย หวดแม่งไปอีก
Fucking A.
หลับไปเกะกะลูกหลงมึงอะ เติมเลือด ไปต่อ พวกเวนี่ ไม่ให้เสื้อคืนเราก็จะไม่กลับ ตามหาเสื้อ อุ้ยเอาวิ่งผิด เกะกะว่ะเฮ้ยยืนบ่นอะไรยืนบ่นอะไรกัน ลุกดิลุกดิลุกดิ โอ้โหเฮ้ย
Wreck 'em all!
ลุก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  ลุกมาโดนนี่อีกที
Fucking face it.
เอา ไหนกูว่าเอา
Here's something.
โอ๊ย โอ๊ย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  ไหนไหนเอาเฮ้ยโอ้โหเพื่อนกูสาล็อกให้โอ๊ยเดี๋ยว ยังอยู่อีกเหรอฮะ ฮะ ฮะ ไปไกลๆเกะกากู ดีดีเอา เอาเอาเอา เอา อะไรวะ ยังไม่ตัดอะไรเลย ไปไปไปหาเสื้อหาเสื้อเฮ้ยเกะกะไอ้พวกเหี้ยนี่โอ้โห เก็บโคเก็บโคนะ เฮ้ยหัวแตก
Here we go, fucko!
เออกูเข้ามาแล้วทำไมล่ะไปดิไปดิ มาดิมาดิเข้ามาแล้วนี่ไงฮะไอ้ยีน ทำไม มันจะไงสิมันยังไงสิยังไงสิเออหลับไป โอ้ยเดี๋ยวมึงรวบกูเพื่อน เอา แต่ล่วงแล้วก็หลับไปเกกะมึงอะ แม่งเอ้ยวิ่งไปทางไหนก็เจอแต่พวกนี้ เอามึงถืออะไรอยู่นะมือลงมาเลย พอเพื่อนไป เฮ้ยมาจากไหน มาจากไหนเอา มานี่มานี่มานี่ไปไหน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 
I'm fucking you up.
ถือทำไมอะขวดเหล้าขวดเบียร์มันไม่ดีเข้าใจไหม อิบ นี่ไง เออขอสักทีเข้าที่หน้าหลับไปเกะกะ เดี๋ยว อะไรติดมือไปหน่อยดีวะ โดดอ้าว หลงเหรอหลงเหรอเพื่อนไปไหนหนู เพื่อนไปไหนเพื่อนมึงไปไหนเพื่อนมึงอะอยู่ไหนเพื่อนมึงอยู่ไหนเพื่อนมึงอยู่ไหนเอาเสื้อกูมา ภารกิจตามหาเสื้อ อยากได้เสื้อ เดี๋ยวละ
So you stole their colors?
โอ้โหใส่
Man, that's cold.
เสื้อกูปีกมาแล้ว
Yeah, well, that's what happened.
เอาเสื้อกูไปเนี่ย
Those fuckers shouldn't even been on our turf, man.
เอา ด่าพวกกูด้วยไอ้เวน มาดิมาสิมาสิ
Why you
มาสิมาสิเอาเสื้อกูคืนมาสิ
me pissed?
เอาเฮ้ยโอ้ยโดน
Scared yet, motherfucker?
Ready for a beat, man? Huh? You ready to...
เอาตัวเล็กก่อนละกันตัวใหญ่ไว้
I got something for you.
เอาตัวเล็กก่อนตัวใหญ่ไว้ที่หลัง นะ
You like this, don't you?
โอ้ยเอาแมงพริกกู
I'm gonna...
แยบไปทีนึง อย่ามาล็อกกู
Hey, you, slut!
ไม่รู้จักกันจริงอย่าล็อกนะยี่ เออเออ
Why you so scared, man?
เออ
Just fight me. Turn around, let's...
เอา ไอเวนไหนก็ โดดไปโดดมาไอ้เหี้ย เล่นเพื่อนกูนั่นแหละ เออ เออโดนมึงอะเฮ้ย
Get out of Coney!
มึงอะมานี่เอาเวนวิ่งไปไหนเนี่ย เฮ้ย อยู่เฉยอยู่เฉย ห้าวใช่เราอะเฮ้ย อยู่เฉยๆรวบแม่งหมดนี่แหละเอาเพื่อนกูด้วย จับมันจับมัน เอา อย่าหนีอย่าหนี อย่างนี้มึงหนีไม่ได้หรอกเออรวบเลยรวบเลย เออเอาเลย ยำตีน อย่าหนี
Got it going on, man.
พี่บิ๊ก พี่เบิ้ม ขอเสื้อคืนเด้ เอาเสื้อกูมาเอาเสื้อกูมาให้เสื้อกูดีก็จบแล้ว
Where are their vests?
ไม่มีอะไรหรอก
I didn't do nothing, man.
รู้ไหมว่าเสื้อกูมัน ไม่มีมูลค่ามัน มูลค่ามันแลกกับเงินไม่ได้
Chicken shit.
ดี หลับไป
LC's got...
มึง
You're gonna get your head split, pal.
ทีนี้ก็เอาเสื้อกูคืนมา เอาเสื้อ
Glad to have this baby back.
เพื่อนกู เอาเสื้อกูคืนมาแล้วก็โดน
Good. Let's go find LC and get my vest off that junkie.
ยำไปที่ ไข่ เติมเลือดก่อนเจ็บไปมากกว่านี้ต่อไปก็เสื้อกู ได้เสื้อเพื่อนกูละต่อไปก็เสื้อกู ไม่แมวฟองมันไปถังขยะนี่ เจ้าขวด เสื้อเราอยู่ไหนขอเสื้อเราหน่อย ครับอ่ะวิ่งผิด
I want you to give me some of your cash, and quick.
อ๋อผู้หญิงตกใจหมดนึกว่าพวกมัน เสื้อเราน่าจะอยู่ใน ที่ที่มันกบดานอยู่หรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหมีตำรวจด้วย
Hey, guys, can I help you with something?
เฮ้ย เพื่อน มีอะไรให้ ช่วยเนาะ
Yeah, we was just wondering if we could cut through your shop into the building next door.
ใช่ต้องการของแล้วก็อาวุธ นิดๆหน่อยๆ
It's real important.
You think I'm letting you in the cage?
มีไหม
Get the hell out of my store, you hoods!
นายมาถูกแล้วออกไปเลย กูไม่ให้หรอกเสื้อมึงอะเอ้า
I bet we can change his attitude by wrecking the joint.
ไอเวรนี่พูดจา ไม่รู้เรื่องเหมือนกับคนภาคกูเลย งั้น เอางี้นะ
Wreck this crap!
ขอทุกอย่างที่มึงมีเลยแล้วกัน
Right on, damn it! Wrecking time! How you like that, asshole?
เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บมีอะไรอีกปะ มี ออกมาแล้วเหรอ ดีเลยจะได้คุยกันภาษาวัยรุ่นหน่อย ทำไรเพื่อนจัดการสิ่งที่มีค่าที่สุดเอามาให้หมด หลับไป โอ้ย ขอหน่อยนะ เก็บเก็บเก็บ ตั้งหน่อยเก็บ อี
Come on, baby.
โอ้โหกำลังนอนเมา เลยละมึงเอา
Just this once.
เสื้อกูไปให้ผู้หญิงใส่ด้วยเวน
I'll be gentle. I swear.
I don't know.
กูไม่รู้
Hey!
เฮ้ย
Hey, man! Where's our fucking vests?
เสื้อกูอะ เอาไอ้เมา เอ้ามีมีดซะด้วย
Just try to take it from me.
ฮะ โอ้ยมีมีดแล้วมันยังไงวะกูให้ก่อนทีนึงด้วยเอาลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกดิลุก ลุกมาแล้วก็โดนกูต่อลุกมาอีกลุกอีกลุกอีกลุกมาลุกมามีอาวุธเหรอ กูก็มี ไหน
I'm gonna break you in.
ไหน เอาอีกป่ะเอาอีกป่ะ ลุกไหมลุกไหม
Eat shit, asshole!
ดีลุกมาต่อ ลุกไปอีกลุกอีกลุกอีก มึงนี่ห้าวเหลือเกินนะ ห้าวเหลือเกินนะมึงอ่ะ มันยังไงสิยังไงสิ ยังไงสิ เฮ้ลุกดิลุกดิ
I'm gonna wreck your face!
โอ้ยแม่งพลิกล็อก อุ้ย อุ้ย
Catch, motherfucker!
โอ้ยเพื่อนโดนกูโอ้ยโทษที นี่มานี่มานี่
Hey!
มันนี่ดิมันนี่ มันนี่ได้ข่าวว่า
I'm busting you up, motherfucker!
ห้าว เอาลุกมา อ่านมาอ่านมานี่อ่านมานี่อ่านมานี่ เอากูตีเพื่อน เอาไม้ไปเอาไม้ไป เอาล้มแล้วเหรอ
I'm fucking you up good.
ขอสักทีขอสักทีขอรัวเข้าที่ หน้ามึงสักทีเออแล้วไปเอาเสื้อกูคืน
Let's get back to Coney. Whoa.
ว้าว
Hey, Snow.
เอ้ยเพื่อนเดี๋ยว
Do me a favor and wait for me a second, will ya?
ขอคุย กับเธอสองคน
I got one more thing to take care of here.
เดี๋ยวฉันจัดการเลือกเสื้อเองนี่เสื้อฉัน
Huh? Oh,
โอ้ยเวเน่
man.
มึงจัดการเต้นหรือจัดการผู้หญิง โอ้โห
Shit.
ได้เสื้อแล้วตัวปิวเวนเอ้ย
Destroyers. Let's get our asses back to our turf.
แม่งดักเราวะ ถอยดีกว่าไอ้แจ็ค
Make sure you call me!
แล้วกลับมาต่อโทรมานะเฮ้ยเฮียอะไรอะวอริเออร์
What the fuck? Warrior!
เฮ้ยแม่ง
Suck on this, motherfucker!
ไอ้ตูดเอ้ย เอานี่ไป
Hope that bitch was worth it.
วิ่งดีกว่าเพื่อน อยู่ก็โดน แล้วไปล่อสาวเขาด้วย
When I get a hold of you,
วิ่งจะอยู่ทำเฮียอะไรเหรอครับมันเยอะกว่า
why you running, man? Come on!
โอ้ย มีอาวุธไม่กลัวกลัวมาเยอะไปแล้วเพื่อนหนี
Just fight me, Pansy!
Follow me.
These cats by myself.
เร็วรีบวิ่งเร็วรีบวิ่งเร็ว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 ตามหลังมาวะ
Stop running away!
เฮ้ยเฮียเยอะไปแล้ว
Run!
วิ่ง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 ไม่บวกไม่บวกไม่บวกวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่ง
Follow me.
Why you running like a fucking marathon?
Hold up.
Look at the
Follow me.
เร็วมาเร็วเพื่อน
pussy cats running!
Oh, fuck, they can't hear me.
แม่งเยอะ เกิน เยอะโอ้โหแม่งยังตามกูอยู่เลย วิ่งก่อนแล้วอย่าไปตามกูวุบหนี เอาโหตกใจนึกว่ามาคนเดียว เฮ้ยอ้าวเจอพวก นี่ มีของเล่นให้เล่น เฮ้ย
Aw, it's not even worth it.
อ้าวแม่งก็มีพวก เว้ย
You fucking chumps are lucky, but next time.
เฮ้ยไอ้ เว้ยพวกมึงอะมาลักมาบุกที่กู
Yeah? How about right now?
ใช่กูบุกที่มึงแล้วตอนเนี้ย
Well, what are you waiting for?
เอ้าไม่เอากูต่อเหรอ
Beat me.
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยมึงไปทำเฮียอะไรมาเนี่ยฮะ
But this is not the time or the place.
บอกมาดิ นั่นไม่ใช่เวลาของเราแล้วมึงทำอะไร ครับ ไม่เล่น
Ah, fuck.
โอ้ยเวน เอ้านึกว่าจะเล่น